เมื่อคืนที่ผ่านมาศึกพรีเมียร์ลีกที่หลายคนจับตา เกมมันระหว่างคริสตัลพาเลซเปิดบ้านรับการมาเยือนของนอตติงแฮมฟอเรสต์ผลสุดท้ายเสมอเดือด หนึ่งหนึ่ง แต่เชื่อไหมครับ ผลนี้มันสะเทือนทั้งตารางคะแนนและความมั่นใจของทั้งสองทีม พาเลซได้ประตูนำก่อนจากความผิดพลาดของแนวรับฟอเรสต์เป็นอิสมาอิลาซา ยิงติดจังหวะจนบอลไปฉลับเข้าประตูตัวเอง นั่นคือสิ่งที่เรียกว่าดราม่าลูกหนัง ทีมหนึ่งยังไม่ทันได้ฉลอง ก็ดันยิงเข้าตาข่ายให้คู่แข่งขึ้นนำแสบจริงๆ แต่เกมลูกหนังมันไม่จบง่ายๆนาทีที่ ห้าสิบเจ็ด ฮีโร่เจ้าป่าปรากฏตัว คัลลั่ม ฮัดสัน-โอดอย ยิงตีเสมอแบบเด็ดขาด สกอร์กลายเป็น หนึ่งหนึ่ง และนี่คือจุดเปลี่ยนที่ทำให้ฟอเรสต์ยังยืนอยู่หัวตาราง คำถามคือทำไมพาเลซถึงไม่ชนะสักทีในซีซั่นนี้ นี่ไม่ใช่เรื่องเล็กๆเลยนะครับ เพราะทีมที่ไร้ชัยต่อเนื่อง มันสะท้อนถึงทั้งระบบการเล่น นักเตะ และแม้แต่แท็กติกของโค้ช ลองดูเกมนี้ชัดๆ พาเลซมีจังหวะทองมากมาย โดยเฉพาะโอกาสในช่วงทดเจ็บครึ่งแรกจากลูกโหม่งของมาร์คเกฮี บอลไปชนเสาเต็มๆ ถามหน่อยครับ ถ้าโหม่งนั้นเป็นประตู เกมมันจะพลิกไปอีกทางหรือเปล่า ฝั่งฟอเรสต์บอกเลยครับ ปีนี้มาแรง ไม่ได้มาเล่นๆ เพราะหลังเสมอเกมนี้ พวกเขาขยับขึ้นอันดับ สี่ ของตารางชั่วคราว นี่ไม่ใช่ภาพลวงตา แต่คือผลงานที่จับต้องได้ และกำลังบอกว่าเจ้าป่ากำลังกลับมา สิ่งที่น่าสนใจคือนักเตะที่แฟนบอลเคยสบประมาทว่าหมดอนาคตอย่างฮัดสัน-โอดอย กลับกลายเป็นตัวแบกทีมในนัดนี้ คำถามคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือเชลซีที่เคยปล่อยเข้าไป จะรู้สึกเสียดายหรือเปล่า เกมนี้ยังสะท้อนความต่างระหว่างสองทีม พาเลซยังหาทางลั่นไกชัยชนะไม่เจอ แต่ฟอเรสต์กลับมีความมั่นใจเต็มเปี่ยม นักเตะพร้อมใจกันสู้จนวินาทีสุดท้าย แล้วคุณล่ะครับ ถ้าเป็นแฟนพาเลซจะยังศรัทธาทีมต่อไปหรือเริ่มหมดหวัง อย่าลืมนะครับว่าพาเลซคือทีมที่แฟนบอลคาดหวังว่าจะยืนอยู่กลางตารางได้สบายๆ แต่ทุกนัดที่ผ่านไปกลายเป็นเหมือนฝันร้าย ยิงไม่ได้ ชนะไม่เป็น แบบนี้ถามจริงๆ เฮดโค้ชโอลิเวอร์ แกลสเนอร์จะนั่งเก้าอี้ได้อีกนานไหม กลับกันฟอเรสต์เหมือนทีมที่มีอนาคตสดใส จากทีมที่ฤดูกาลก่อนหนีตกชั้นแทบตาย ตอนนี้ขยับขึ้นหัวตารางได้อย่างสง่างาม ใครจะคิดว่าพวกเขาจะมาแรงขนาดนี้ หรือปีนี้จะเป็นปีทองของเจ้าป่าจริงๆ สถิติเกมนี้น่าสนใจ ฟอเรสต์ครองบอลน้อยกว่า แต่เล่นยังมีประสิทธิภาพ โอกาสยิงตรงกรอบเปลี่ยนเป็นประตูได้จริง ต่างจากพาเลซที่ครองบอลเยอะแต่ไร้ความเฉียบคม ใช่ครับ นี่แหละคือความโหดของฟุตบอลที่ไม่ใช่แค่การครองบอล แต่คือการยิงให้เข้า ถามหน่อยแฟนบอล คุณอยากเป็นทีมที่ครองบอล เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แต่แพ้ หรือทีมที่ครองบอล สามสิบเปอร์เซ็นต์แต่ได้แต้ม คำตอบมันชัดเจนใช่ไหมครับ อีกประเด็นสำคัญคือความมั่นใจ Forest ดูเหมือนทีมที่เชื่อมั่นในกันและกัน โค้ชปลุกใจได้ นักเตะตอบสนองได้ ต่างจากพาเลซที่เหมือนขาดพลังบางอย่างในห้องแต่งตัว จะโทษใครดีครับ ตัวนักเตะเอง หรือเทคนิคโค้ชที่ยังไม่เข้าที่ แต่สิ่งที่ผมพูดตรงนี้คือ แฟนพาเลซต้องทำใจ ถ้ายังไม่มีการเปลี่ยนแปลงใหญ่ ทีมนี้อาจลากยาวไปอีกหลายเกม โดยไม่รู้จักคำว่าชนะ ส่วน Forest ถ้ารักษาฟอร์มแบบนี้ได้ ติดท็อปโฟร์อาจไม่ใช่แค่ความฝันอีกต่อไป สรุปเกมนี้สั้นๆ แต่แรงพาเลซเท่ากับยังไร้ชัยเหมือนเรือที่กำลังรั่วกลางทะเล Forest เท่ากับฮัดสัน-โอดอยกลายเป็นพระเอก พาทีมขึ้นหัวตาราง คำถามสุดท้ายที่อยากโยนใส่คุณผู้ชมคือ คุณคิดว่าซีซั่นนี้ Forest จะจบติดท็อปโฟร์ได้จริงไหม และพาเลซจะอยู่รอดไหม?